เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ้าไปยัง
เป็นหยังกัน
อย่าว่าเด้อว่าสิมาชวนพ่อใหญ่หั่น
บ่ข้อยว่าสิมายืมเงินอยู่ที่นี่อั่นหมู่บ้านนี่ข้อยมาเห็นหมู่เจ้าเถียงกันข้อยก็เลยอั่นบ่กล้าเข้ามาซั่นเดะ
โอ้ยเศร้าๆข้อยบ่มีอารมณ์ให้ไผยืมดอกเงินหั่น
เอ้า บ่ทันเซาเครียดให้กันวะเดี๋ยวนี้ มันเป็นจั่งใด
โอ้ยสิบ่เศร้าจั่งใดสิบ่เศร้าเครียดจั่งใดเดี๋ยวก็เว้าบ่ทันโดนกับเมียเก่าข้อยเฮ็ดเฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บ
นั่น
เมียเก่าข้อยอั่นป่นปูแซ่บแซ่บเจ้าเฮ็ดเป็นบ่ป่นปูข้อยสิโทรไปหาเมียเก่าข้อย
โอ้ยลูกพี่เอ
สิไปข้อนแก่นกะข้อยสิไปก็สิไปผู้เดียวข้อยขอขอไปนำก็บ่ให้ข้อยไป
ย น อๆๆ จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้นเฒ่าไปแรงแล้ว
โอ้
ยังมาเว้าถึงเรื่องเก่าเรื่องหลังเรื่องเมียเก่าเมียแอะอยู่
ย ก็สิบ่เว้าจั่งใดเพราะว่าเลาเว้าดู๋โทรคุยกันอยู่มื้อสองมื้อก็คุยกันยามเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็โทรยืมเขาบ่กล้ายืมข้อย
แล้วบัดนี้เจ้เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้
ข้อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดข้อยก็สูนข้อยก็พยายาม
ก็พยายามลืมเรื่องนี้ไปบ่ได้หวาเจ้าก็ดาย
ข้อยก็พยายามลืมข้อยสิพยายามสิตัดออกไปจากหัวสมองข้อยเบิดทุกอย่างเลยแต่ว่าข้อยก็
เออ ดีแล้วเฮ็ดเพื่อครอบครัว
จักสิเฮ็ดจั่งใดแหมพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่า
พยายามเจ้พยายามเฮ็ดเพื่อครอบครัว
แม่น
เออ
ข้อยอดว่าซั้นอดเพื่อครอบครัวข้อยก็พยายามจนสุดสุดล่ะ
อือ
ข้อยก็เอาพยายามเอาออกจากหัวแหม
โอ้บัดทีนี้พยายามได้ไปล่ะออกไปไป
ออกไปแล้ว
อ่าเมียเก่าเลาน่ะติ
บ่สมองข้อย
นั่นแหล้วฮะ สมองเจ้า
เออ สมองอั่นข้อยออกไปแล้วหั่นแต่ว่าเมียเก่าเลานั่นยังอยู่ยังอยู่ในหัวข้อยนี่
โอ้
ภาพก็วนวนวนข้อยหลับตาแล้วข้อยก็เห็นแต่รูปหน้าเมียเก่าเลาอยู่
เอ๊ะ อืม จังว่าเพิ่นผิดกันป้องๆแป้งๆซุมื้อซุเว็นหั้นล่ะเนาะเอาสิเด้อเจ้ข้อยสิแนะนำวิธีให้เด้อ
เอาจั่งใด
หาสมองคืนมาไว้ คันบ่มีก็อยู่เขียงเนี่ยเด้อเขาขายเป็นโลอยู่ ได้หมูก็ไปเอาหมูได้งัวไปเอางัว เพิ่นสิเซาผิดกัน
โอ้ย ข้อยสิพยายามอยู่ดอก บ่ทันโดนก็เปิ้นปู่เปิ้นจั่งใดแถวเปิ้นจั่งใดแถวเพิ่นก็อันเฮาอันอันงานนี้จั่งใดแถวเป็นโทรหากันข้อยสิลืมได้จั่งใด หึ โอ้ยเจ้าคือกินโพดกินโพดแท้เดี๋ยวนี้บ่แม่นแก้ว้ที่สองแล้วบ่เนี่ย
โอ หวานหวานเย็นเย็นชื่นใจดีเว้ย โอ้ได้การได้เอาเสียงบุกด้วยแซ่บอยู่
บ่ขี้เดียดขี้ปาก
เอา อีเราจิปากยังไงกูบ่ได้บอกเพื่อนคนจักเทื่อแหม ห่วย
บ่ได้เว้าพื้นคนจักเทื่อ
แม่นตัว แต่แม่นเจ้ากินเนี่ยข่อย ปีได้จังสิบ่กินน้ำ
โอ้ยข้อยละปากสะอาดแท้
โอ้
เว้า
ย
ข้อยละเว้าพื้นหมู่ข้อยก็เว้าแต่เรื่องความจริงเนาะ
นั่นแหละ มองกูสิบ่กล้ากินน้ำหรอก ตัวครับ มากินเอามา
เป็นแต่ไรเขาเป็นหูจะเว้าพื้นคนเด้อเนาะ
โอ้ยรับได้ละเนาะโทรศัพท์นี่เนาะ เจ้าก็เบิ่งดูข่อยโทรไปจักว่าจักสายแล้วบ่แม่นเป็นร้อยๆสายแล้วบ่ เจ้าไปเฮ็ดอิหยังเจ้าอยู่ไส ข่อยโทรหาคือบ่รับสายจักเทื่อ ฮะสรุปเจ้าสิมาอยู่บ่ เออก็จักผู้ใดล่ะมาหาเจ้าอยู่สตูนี่เต็มนึงเจ้าก็มาคุยเจ้าก็มาเจรจากับเขาเจ้าแหน่เป็นหยัง อันนี้ล่ะอยู่พุ่นสรุปเจ้าสิมาหรือบ่มา คันบ่มาล่ะคันก็บ่ต้องมาเลยเด้ออยู่หั่นล่ะ
เอ้า ให้หยังกันอีกสองเท่านี่
โอ้ยก็ให้ลูกพี่เจ้าหั่นตัวไปบ่รู้จักมา
เออข้อยก็รู้จักอยู่ว่าเป็นลูกพี่มีแต่ผู้เดียวล่ะเจ้าให้แบบนี้ผู้อื่นก็สิว่าแม่นดอก เจ้าก็สิไปซ่าเราให้หยังเก้เราก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานธรรมดาล่ะเจ้า ให้เราให้หยังเจ้าบ่รีตนแล้วหวะ
โอ้ยมันเป็นตาซังไปตั้งแต่มื้อเช้านี่โทรหาหั่นรู้จักรับสายแหน่ก็ไปหั่นเขาบ่ได้ว่าดอกคันไปหั่น อันนี้ให้รู้จักไปจักมาให้รู้แหน่ว่าอยู่ไสไปไสมาไสก็ให้บอกแหน่
โอ
โทรศัพ้ท์บ่เคยรับสายเลย
ย จักสิว่าเนาะล่ะเนาะข้อยก็ ฮักซุคนเคารพซุคนเด้ ที่จริงแล้วน่ะก็บ่อยากให้หมู่เจ้าเถียงกันผิดกันดอกมีหยังนิดๆหน่อยๆเจ้าก็ให้อภัยเลาแหน่ลูกพี่หั่นน่ะ
คันมัวแต่ให้อภัยเลาหั่นมื้อใดข้อยสิได้ด่า
ถ้าถ่ายอภัยมื้อใดสิได้ด่า
แม่น
อือ
เจ้าก็คือกันหั่นล่ะ ไปดีแท้ๆไปนำกันหั่น โทรหาทั้งสองคนก็บ่เคยรับสายจักคนเลย
หึไผโทรมาปะเจ๊ สายเข้าสายเข้าเดี๋ยวเด้อฮัลโหลมีอะไรครับ กำลังจะไปครับ
พู้นแหล้วคันไปคันเว้าหั่น
ไปเดี๋ยวนี้ละนี่ละเจ๊ไปก็เด้อ
อุ้ยจะแม่นข้อยสูน
ตาละ
คบก็คบหมู่แต่ละคนนั่นเฮ้ย
เอาเจ๊ไปใส่ไม้เนี่ย
โอ้ยมาตะนวดเจ็บแอวแม่ก็เลยให้เขานวดให้จักหน่อยเจ้ามาหาโดนละบ่
ของมันหาเจ้าอยู่นี่ก็เพื่อแม่นี่โดนแล้วเนี่ย
โอ้เจ็บแอวแม่
เจ็บแอวเจ๊
เออก็เลยให้เขานวดให้แหน่จักหน่อย
พอเจ็บแอวก็เคยหนวดจะเคลียร์มามามานี่มาเป็กนี่ จอกแรกหมูสั้นสองรอง
อืม
จอกสองหมูสั้นทีรี
โอ้
จอกสามจอกสี่ ลืมหอดผัว
โอ้ จอกสามจอกสี่ลืมผัว ก็สั่นข่อยเอาข่อยขอจอกสามจอกสี่เอาจอกสามจอกสี่มาให้ข่อยเลย
จอกสามจอกสี่ เป็นไดวะเนี่ย ผัวซื้อหยังเอา
ผัวข่อยซื้อหยังวะ โอ๊ย ลืมลืมซื้อผัวแล้ว
โอ้ สดชื่นดีเว้ยรายการ
ข่อยสิไปตลาดนี่เจ้าเสียวอีหยังอยู่บ่
บ่บ่บ่อิ่มแล้ว บ่ทันอยากหยังดอก
โอ้ยกินชาเขียวอีกแล้ว
อ๋อมันสิเป็นหยังเขาก็กินบนบ้านบนเมืองเนาะ
เจ้ากินชาเขียวซุมื้อซุมื้อเด้อแม่ฮิโน่กินและก็นอนและก็อยู่สตูและก็นั่งย่างไปย่างมาบ่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยแหม
ว้าย ก็เฮ็ดจังได๋ ยามฝนเนาะออกไปใส่มาใส่เดี๋ยวฝนก็ตกแล้วนี่ แม่นบ่ซั่นน่ะ ใส่ก็เฮ็ดจังได๋ซั่น
ออกกำลังกายเอาข่อยป้ามื้อแลงปะ
ออกกำลังกายใส่จังได๋
นี่อยู่สวนสุขภาพนี่ล่ะนี่สี่โมงพอดีนี่พอดีได้แล่นนี่อากาศกำลังดีพร้อม
โอ้ แม่มึงพอดีได้แล่นบ่ได้แม่
เอ
โอ้ยบ่แม่นดอก สิพาข่อยไปแล่นโอ้โอ้
อย่างเอาเจ้าก็ย่างข่อยสิย่างเป็นหมู่ดอก
โอ้ยบรรยากาศบ่ให้นะ อ่ามื้อนี้มันบ่เหมาะสำหรับการออกกำลังกาย
มันสิเป็นอีหยังมื้อนี้มันเป็นอีหยังฮะ
มื้อนี้มันบ่เหมาะบรรยากาศมันบ่เหมาะสำหรับการออกกำลังกายฮู้จักบ่
มื้อใดมันจังสิเหมาะสนะ
มื้ออื่น
มื้ออื่น
เออ
โอ้ยเจ้ามาผัดวันประกันพรุ่งอยู่นี่ยามไหนเจ้าสิได้ย่างยามไหนเจ้าสิได้แล่น
มื้ออื่นก็จังว่าห่วย
พ่อมื้ออื่นกับมื้ออื่น พ่อมื้ออื่นกับมื้ออื่นอีก
เออ
มื้ออื่นกับมื้ออื่น
ฝนสิตกฝนสิตกไปไปไปหาแนวกิน
เนี่ยล่ะคันเฮาพาชวนออกไปออกกำลังกายเป็นจั่งซี้ล่ะ
สิพาไปเรียน สิพาไปเรียนมื้อนี้ไหมเป็นบ้าบ่ แต่ว่าเมินล้มหัวซักลงหันเด้อ เป็นจังได อยู่ซื่อๆจังซี่ดีแล้ว
อืม ยัง
เอา เจ้าเพิ่นบ่มีเวียกปานนั้นบ่พ่อใหญ่ว่าเจ้าเฮ็ดอิหยังเดี๋ยวนี้ข้อยคือเห็นวับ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 อยู่
โอ้ย ข่อยไล่แมงวันมันตอมหัวเทิงข่อย
เอา เว้าอยู่นี่เจ้ามีจักหัวเดี๋ยวนี้
มีสองหัวตัวเนาะเขาจะว่าหัวไตหัวเทิง สอง
โอ้ มันตอมหัวทางเจ้าวะเตี้ย โอ้ยบัดนี้ข้อยสิเว้าสู่ฟังเด้อพ่อใหญ่ว่าเพราะว่าแมงวันมันสับสนแหม
เราอย่าง สับสนอหย่าง
สับสนตัวมันคิดว่าเป็นลานบินมันก็ลงจอด
มันคิดว่ามันล้านบิน
แม่น สิบ่น้องสุวรรณภูมิพุ่นบ่
จักเด้ มันเป็นเดินบ่เจ๊คือสนามบินติ
บอกมันติดเบรกให้เด้อ บอกแมงวันแม่บอกมันติดเบรกไว้นะเวลามันจอดปุ๊บมันสิสไลด์ลงมาเลยสไลด์สไลด์
อืม มันแสดงว่าแมงวันมันคิดว่าเป็นมันเป็นเครื่องบิน
แมน
มันเห็นหัวข่อยเป็นสนามบินมันได้มาจอด
แม่นมันก็ ซ่อนลงจอดเลยแล้วบ่หกเนาะ
หือ เว้าอิหยังก็ได้
มันสิไปตลาดก่อน
ซื้อแนวมาปลูกผมอยู่ดอก ถามซื้อร้านเจ้ายายถามขายแตะมีดโกนให้ข่อย